สวัสดีครับ สวนสานฝันปันสุขสวัสดีครับผม ก็วันนี้เราก็จะมา สอนนะครับ วิธี การขยายกิ่งพันธุ์อีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งเรามีต้นตออยู่แล้วนะครับ อันนี้คือเป็นตอตอป่าตอเชนกธรรมดานะเหมือนเราปลูกไว้นะครับ แล้วก็เรายังไม่อยากจะขุดทิ้ง เราไม่อยากจะเอาออก เนื่องจาก ต้นขี้นกเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ ดังนั้นเราก็จะ นำต้นพันธุ์ดีของเรานะครับ ที่เราปลูกอยู่ในกระถางอยู่แล้ว หรือจะเป็นตุ้มเล็กก็ได้นะครับ เราก็สามารถที่จะ ใช้วิธี เป็นเหมือนการทาบกิ่งนะครับ แต่ว่าคือเราจะปล่อยปล่อยไว้เลย เราจะไม่ได้ตัดออกจากต้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะมา เริ่มวิธีทำกันเลยนะครับผม ก็เดี๋ยว เข้ามาดูใกล้ๆครับตากล้อง นี่ อันนี้เราก็จะ ปาดแผลขึ้นมานะครับ ใช้นิ้วโป้ดัน ปาดขึ้นมาครับปาดขึ้นมา เนี่ยประมาณนี้ แล้วก็ จัดอย่างนี้ออกนะครับ แล้วก็สำหรับตัวนี้ก่อนที่เราก่อนที่เราจะตัดนะครับเราวัดเรียบร้อยแล้วใช่ไหม นี่ วัดเรียบร้อย เราก็จะตัดตรงนี้ออกไปเลย นี่ แล้วเราก็วัดอีกครั้งเพื่อดูมุมในการที่เราจะปาดนะครับ ต้นเราจะได้ไม่เอียง โอเค แล้วก็ แล้วค่อยใช้วิธี เฉือนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ โอเคครับเป็นแบบนี้เนาะ นี่ จะเป็นผ่า ปาดเป็นริมสองฝั่งอย่างนี้นะครับ เพื่อให้ชิดกับแผลนะ แล้วก็เราก็จะมาใส่แผลเลย นี่ นี่ครับแบบนี้ แล้วเราก็จะทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ สี่สิบห้าวันนะครับแล้วก็จะมาเปิดแผลออกนะครับ ให้ชมกัน แบบนี้ โอกาสติดนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ที่ที่เราจะได้ ต้นพันธุ์ดีและโตไวนะครับ เพราะว่าเป็นการ ถ้าอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นเรียกว่าการเสริมรากนะครับผม โดยการที่เราไม่ต้องขุด ต้นตอออกแล้วเราก็เอา ต้นพันธุ์ดีที่เราจะปลูกอะ เสริมใส่ไปด้วยกันเลย ก็ทุกอย่างก็ ต้นไม้ทุกอย่างก็ขึ้นที่ขึ้นอยู่กับระบบรากอยู่แล้วนะครับ ถ้าระบบรากเราแข็งแรงนะครับ การเจริญเติบโตก็ ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้เราก็จะใช้แบบนี้ อันนี้ใช้สามใช้สามแขนงนะครับ เราใช้แบบนี้นะครับ ไปไปอีกสี่สิบห้าวันนะครับ เราก็จะมาเปิดแผลออกนะครับ แล้วก็ใช้เชือกฟางรัดตรงนี้ไว้ก่อน เพื่อแผลจะได้ไม่ฉีกนะครับ อันนี้เราจะได้ทั้ง ต้นพันธุ์ดีก็อยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะได้ทั้ง ต้นป่าที่แข็งแรงนะครับ ส่วนกระถางตรงนี้นะครับ อ่า ผมเจาะตูดแล้วนะครับ ผมก็คือปล่อยปล่อยลงไปเลยนะครับ ก็คือถ้าแผลสนิทติดดีแล้วเราก็สามารถเอากระถางนี้ออกได้เลย ออกง่ายๆครับ เพราะว่าเราผมผ่าตรงนี้ไว้แล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ มาแนะนำสมาชิกเพียงเท่านี้นะครับผม สวนสานฝันปันสุขสวัสดีครับ